สวัสดีค่ะ จอยทองแท้นะคะ วันนี้จะมาพูดธรรมะเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาของเราให้ฟังกันนะคะ พระพุทธศาสนาของเรานะคะ สอนเรื่องการรักษาศีลห้า แล้วเราก็ต้องปฏิบัติด้วย เพราะว่าถ้าเราไม่ปฏิบัติเนี่ย เราก็ไม่ใช่มนุษย์ เพราะว่าการที่เราเคารพพระพุทธเจ้า แล้วก็เคารพพระพุทธเจ้า แล้วก็เราก็นับถือศาสนาพุทธด้วย เราจะต้องลงมือปฏิบัติตามหลักคำสอนของศาสนาพุทธด้วย ศาสนาพุทธเขาสอนเรื่องธรรมะมากมายในพระไตรปิฎก แล้วก็พระก็บวชเรียนศึกษา เราก็บวชเราก็เรียนมาตั้งแต่เด็กด้วยนะคะ แล้วเรารู้ธรรมะข้อไหนบ้าง มีมรรคมีองค์แปดมีอริยสัจสี่มีพรหมวิหารสี่มีศีลห้าแล้วก็มีเยอะแยะมากมายเลยความกตัญญูด้วย แล้วก็ ถ้าเราไม่ลงมือปฏิบัติ เราก็ไม่ใช่มนุษย์ เราก็ไม่ใช่คน เรามีร่างกายเป็นเพียงกายสังขารเท่านั้นเอง เหมือนภูตผีปีศาจก็ได้ ถ้าสมมติว่าเราไม่มีธรรมะนะคะ หรือว่าเป็นสัตว์เดรัจฉานไปเลยก็ได้ ถ้าเราไม่รู้จักธรรมะ ศาสนาห้าศาสนาไม่ว่าจะคริสต์หรือว่าอิสลาม หรือว่าจะเต๋าหรือว่าขงจื้อนะคะเขาก็มีหลักคำสอนเยอะแยะมากมายเลย แล้วบุคคลต่างๆทั่วโลกน่ะเขาก็จะลงมือปฏิบัติด้วย แล้วเราน่ะพยายามละโลภโกรธหลงด้วย แม้นว่าเราจะมีบ้างในบางเวลา เราก็พยายามระงับเอาไว้นะคะ แล้วก็บางทีเราก็ต้องทำบุญให้ทาน ทุกคนก็ค่อนข้างที่จะรู้แล้ว เพราะว่าเรานับถือศาสนาพุทธ ดังนั้นจึงถ้าเราน่ะ มาขยายนิดๆหน่อยๆเราก็จะปฏิบัติได้ถ้าคนที่สนใจปฏิบัตินะคะ แล้วก็ลงมือทำจริงด้วย แล้วก็ พยายามแนะนำคนอื่นแนะนำคนอื่นให้ลงมือทำด้วยมันก็จะดีมาก ให้คนอื่นลงมือทำทั้งเด็กแล้วก็ ผู้ใหญ่มันก็จะดี ส่วนศาสนาอื่นๆเราก็อย่าไปยุ่งเราก็ยุ่งเกี่ยวกับศาสนาพุทธของเราก็คงจะโอเค วันนี้พูดแค่นี้ก่อนนะคะ ถ้าหากว่าเราเป็นชาวพุทธแล้วน่ะเราก็ต้อง ลงมือปฏิบัติจริงๆ โอเคไหมคะ